พระภารกิจอีกด้านหนึ่งของพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีพระวรราชาธินัดดามาสคือทรงดำรงตำแหน่งอาสากาชาดกิตติมศักดิ์และเสด็จเยี่ยมผู้ป่วยที่บ้านในโครงการอาสากาชาดฟื้นฟูสุขภาพถึงบ้านเป็นประจำทุกปี ด้วยทรงห่วงใยในผู้ป่วยโรคเรื้อรังที่ต้องมีการดูแลรักษาอย่างต่อเนื่องที่บ้านทั้งปัญหาทางด้านเศรษฐกิจและสภาพแวดล้อมที่ไม่เหมาะสมตลอดจนผู้ดูแลขาดความรู้และความมั่นใจในการดูแลผู้ป่วยที่ดีพออาจทำให้เกิดปัญหาแทรกซ้อนตามมา พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีพระวรราชาธินัดดามาสจึงทรงพระกรุณารับโครงการอาสากาชาดฟื้นฟูสุขภาพถึงบ้านไว้ในพระอุปถัมภ์เมื่อวันที่ เจ็ด ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด เพื่อติดตามเยี่ยมบ้านผู้ป่วยช่วยฟื้นฟูสภาพร่างกายและจิตใจและปรับปรุงสภาพแวดล้อมที่บ้านให้เหมาะสมกับสภาพการเจ็บป่วยช่วยให้ครอบครัวและผู้ป่วยมีความพร้อมในการดูแลสุขภาพตนเอง ในการเสด็จเยี่ยมบ้านผู้ป่วยแต่ละครั้งพระองค์ทรงปฏิบัติเช่นอาสากาชาดทั่วไปทรงเช็ดตัวให้กับผู้ป่วยเด็กที่มีไข้ทรงให้คำแนะนำการทำกายภาพบำบัดสำหรับผู้ป่วยอัมพฤกษ์และทรงให้กำลังใจแก่ครอบครัวในการดูแลผู้สูงอายุอีกทั้งทรงติดตามซักถามอาการของผู้ป่วยเป็นระยะระยะ นอกจากนี้ยังทรงมีพระเมตตาและพระกรุณาเสด็จเยี่ยมประทานคำแนะนำและกำลังใจพร้อมทั้งประทานกระเช้าสิ่งของเครื่องอุปโภคบริโภคยาและทุนการศึกษาแก่ผู้ติดเชื้อทั้งชายหญิงและเด็กไม่ว่าจะเป็นที่บ้านหรือชมรมผู้ติดเชื้อเป็นประจำทุกปีตั้งแต่พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม สร้างความปลาบปลื้มทำให้ผู้ป่วยและครอบครัวมีกำลังใจที่ดีสามารถฟื้นฟูสุขภาพของตนเองได้อย่างรวดเร็วดำรงชีวิตอย่างมีความสุขและมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น พระจริยวัตรในการเสด็จเยี่ยมผู้ป่วยด้วยพระองค์เองนี้จะเป็นสิ่งย้ำให้อาสากาชาดทุกคนได้เจริญรอยตามพระจริยวัตรอันงดงามนี้ตลอดไป